สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมนายอนุชาบุญสุข นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ
ดิฉันนางสาวนิติชันเนินสัง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพทั้งด้านวิชาการและกิจกรรม
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย นำโดยนายอารามโลวิระ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นางสาวจริยาสิริพันธ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายสุริยะป้องขัน ศึกษานิเทศรักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นายสมานดงหง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติให้โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมได้จัดตั้งโรงเรียนสาขาบ้านเดื่อขึ้น โดยมีนายสุรัตน์ธรรมประกอบดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการคนแรก ในปัจจุบันว่าที่ร้อยตรีไพบูลย์ศรีบุรินทร์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม และนายมานพชัยสันดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม นางอรวรรณ รวิโรจน์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นายธนงศักดิ์เทียมขุนทศหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางทัศนีพิมพ์สมานหัวหน้าฝ่ายวิชาการ นายทัชพลศรีวิชัยหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ เจ็ด บ้านโนนทัน ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สี่ร้อย ตารางวา
สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือคบเพลิงรัศมีเก้าแฉกหมายถึงการศึกษาที่เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งชีวิต ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง อยู่เหนืออักษรบรวรูปพานหมายถึงความเคารพพระคุณของครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ ซึ่งมีโรงเรียนเป็นฐานรองรับ อักษรย่อโรงเรียนคือบดวสีประจำโรงเรียนน้ำเงินขาวแสด
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมนำชุมชน คำขวัญของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรมนำชุมชน และยังปลูกฝังให้นักเรียนมีความประพฤติที่ดีบนพื้นฐานของความสุข ดังคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข อัตลักษณ์ของโรงเรียนว่ายงามตามวิถีไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียนการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรตามบริบทของผู้เรียนทุกปีการศึกษา
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคมได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไปกับไฮเทคโนโลยี เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดทักษะ และมีสมรรถนะที่นักเรียนทุกคนพึงมีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหา ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน
โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคมได้เจริญก้าวหน้าอย่างเป็นลำดับ นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครูบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โดยจัดให้มีห้องปฏิบัติการตามกลุ่มสาระ ทุกกลุ่มสาระตามบริบทของกลุ่มสาระนั้นๆ ให้สะอาดน่าเรียนมีสื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด ความเจริญก้าวหน้าเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครูบุคลากรสถานศึกษา ชุมชนและนักเรียนทุกๆคนได้ร่วมกันพัฒนา
ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้สนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความต้องการและความสามารถของผู้เรียน เช่น ด้านดนตรี กีฬา นาฏศิลป์ การแข่งขันทักษะวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมายทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบที่หนึ่ง ระดับประเทศ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม ได้เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาระดับประเทศ ได้รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมบูธการดำเนินงานโครงการ To be Number One โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม ณ โรงเรียนเพชรวิทยาคาร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วงโปงลางมะเดื่อ โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม ได้แสดงดนตรีนาฏศิลป์ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายนันทนาการ ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ประชาชน จังหวัดระนอง ร่วมแสดงดนตรีนาฏศิลป์ในงานนิทรรศการนันทนาการอาเซียนบวกหก ภายใต้โครงการส่งเสริมนันทนาการเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ณ เอเชียทรีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ กรุงเทพมหานคร นายอนุชาบุญสุข นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นักเรียนพระราชทานระดับประเทศ ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตจากกระทรวงวัฒนธรรม จากผลงานและรางวัลดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม เป็นที่ยอมรับของชุมชน โรงเรียนในเขตบริการ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทำให้มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามาศึกษาดูงาน และเชิญเป็นวิทยากรในการให้ความรู้
มีการส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน พัฒนาการเรียนการสอน สื่อนวัตกรรม สร้างเครือข่ายให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคมมีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมดี ผู้เรียนมีคุณธรรมบนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงข้างชุมชน
ในก้าวต่อไปของโรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านเดื่อวิทยาคม ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมดี ผู้เรียนมีคุณธรรมบนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงข้างชุมชนตลอดไป